สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วครับใครที่หารถเกี่ยวเหมือนลูกค้าก็มาดูรถเกี่ยวกับเราครับตัวนี้ นะครับเป็นคูโบต้า DC 70G ครับตัวนี้ก็นะครับตามสภาพก็ 369,000 ครับส่วนถ้าเราเช็คเก็บงานให้ก็จะอยู่ที่ 445,000 บาทประมาณนี้นะครับเช็คก็คือแต่งหมดนะครับพวกท้ายซิ่งอะไรต่างๆได้ครบนะครับสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาดูสินค้ากันได้นะครับรถเกี่ยวตัวนี้นะครับมีสต็อกแบบไหนบ้างนะครับตัวนี้369เนาะแต่ว่าถ้าแต่งก็445แต่งก็จะได้แบบนี้ครับนี่แต่งเช็คแบบนี้นะครับ ปูปากคอเลดเกลียวดันคอสปริงท้ายซิ่งตู้เบานะครับได้ครบแท็กสวยสองข้าง อันนี้จะเป็นเสียด 70G เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นปี 60 นะครับตัวนี้เป็นปี 60 ครับทำเป็น G พัทให้เรียบร้อยคันนี้จะอยู่ที่ 490,000นะครับส่วนคันนี้เพิ่งมาครับ 70G พัทตัวนี้ปี 62 ครับ 549,000นะครับสนใจรถเกี่ยว 70 ติดต่อสอบถามมาได้หรือว่าจะเป็น 105 ครับด้านในนะครับวันนี้ดูบรรยากาศรถเกี่ยวนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับจองก่อนได้ก่อนได้คิวก่อนเด้อนะครับรถเกี่ยวมีหลายรุ่นหลายคันครับ